กัดโดนแล้ว โดนครับโดนแล้ว อืม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เต็มคอครับตัวนี้โซโซ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำประแสนะครับอ่ะเก็บน้ำประแสวันนี้ผมจะมาพายเรือคายักนะครับ ออกตามล่า ปลากระสูบนะครับ ปลากระสูบก็อยู่กันหมาย กระชังเนาะ ก็พอ มีลุ้นบ้างนะครับ ตามเจ้าถิ่นนะครับ วันนี้ก็เจ้าถิ่นลงก็ไปหมดละ ผมก็เตรียมอุปกรณ์ครับ วันนี้เราเอา อุปกรณ์คู่ใจมา จะเป็นแขนแขนคู่นะครับ วันนี้จะเอาแขนคู่มาปั่นกระสูบ เป็นเหยื่อเล็กๆอ่าผมจะเล่นเป็นเหยื่อพวกมินนาวปาร์คเพนซิลหรือว่า เป็นเหยื่อที่มีขนาดเล็กๆนะครับ ตีผิวน้ำ ใต้น้ำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้กันหรือเปล่านะครับ ต้องขอขอบคุณ โกเม็กซัสนะครับ อุปกรณ์แต่งรอกนะครับ มีแขนคู่ หนอบแล้วก็เสากันล้มนะครับ เป็นของโกเม็กซัสทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมจะเอา ของแต่งเนี่ย แขนคู่เนี่ยที่ที่เราคิดว่าเอาไว้ตกหมึกได้อย่างเดียวไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเรามาตีเหยื่อปลอมได้ เพราะว่าแขนคู่นี้มันเป็นมันให้ balance balance ในตัวมันนะครับ อ่ามันมัน balance ดีกว่าแขนเดี่ยวนะครับ เวลาปั่นเวลาหมุนอะไรมันจะ smooth นะครับ แล้วก็ลื่นเบาน้ำหนักเบาด้วย กัดโดนแล้ว โดนครับโดนแล้ว หมายเดียวนะครับ หมายเดียวครับ หมายเดียวนะครับ อืม ร้อยครับ ไม้เดียวเลยครับ <laughs> ให้ดูเนาะ นะครับ กระสูบอ่างประแสครับ กระสูบอ่างประแส ตัวแรกนะครับของวันนี้ เปิดเกมเลยครับตัวนี้ กัดเพนซิลนะครับ ไม้เดียวเลยครับไม้แรก นะครับเห็นขึ้นอยู่มาถึงก็ตีเลย ไม้แรกก็โดนเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราล่ามนะครับแล้วเดี๋ยวตีต่อนะครับ ลืมเลยว่า กิบเย็นเลย เดี๋ยวพลาด เหยื่อปิวอีก <laughs> กิบมันไปโดน สวิงนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ สายโตนะครับตัวนี้ หาเรือวนวิ่งเลยครับ หาเรือหมุนนะครับ เต็มครับเต็มปากครับ เต็มปากครับตัวนี้ ใช้เต็มเลย สวยเลยโลกว่าครับตัวนี้ ตึงๆเลยจ้าตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวครับ ปากเต็มคำ ขอมันนิ่งๆเลยนะ กัดเต็มเต็ม เต็มเต็มนะครับ เต็มคอครับตัวนี้ตัวโตเลยเต็มปากเลยนะ เข้าไปอยู่ในปากเลยเห็นไหมครับ สุดยอด นะครับกระสูบกระแสตัวที่สองนะครับตัวนี้เลือดสาดเลย นะครับ ชาร์จผิวน้ำนะ พอดีก็ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ชิบหายแล้ว เชีย ดันเจอลมครับ เข้าอะไรแล้วก็ไม่รู้ อ๋อหลุดแล้วเนี่ย โอ้โห ได้ครับ สูบจิบนะ สัตว์โดนแล้วนะ ดันเจอลมครับ ครับหนึ่งตัว ร้อย อยู่แล้วครับ ครับ ครับ เชือก หายแล้ว อ๋อตัว นี่ครับกระสูบอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้กัดผิวน้ำเลย นะครับกัด popper นะครับตัวนี้ ไซส์กำลังห้าวเลย นะครับตีไปพุ่มไม้นะ ป๊อปประมาณ สาม ซี ที ได้สัตว์ตูมเลยนะครับ สวยงามเลยกระสูบประแสโอเคตัวที่สองครับเดี๋ยวตามหาตัวฮะ เดี๋ยวตามหาต่อครับไป เพียบเลย เขาเขาหินอะ ตัวสวยด้วยตัวนี้ ลอกลั่นเลย เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ สูบกระแส ตัวนี้ตัวสวยเลยนะครับตัดตูมเลย นะไล่ลูกปลาอยู่ในหินนะครับมีหลายตัวนะเดี๋ยวตีต่อนะครับ เดี๋ยวหมดเวลาลมมาซะก่อนเราจะอด เฮ้ย ไม่ไม่เอาเหยื่อเหรอ จริงเนี่ย เนี่ยอุ้ยหลุด กัด หลุดครับหลุด เอาใหม่เอาใหม่ โห ติดง้างป่ะ ง้างกัดไม่อยู่ครับ ไม่รู้ฝูงจะหนีป่ะนะ อ่าโอเคนะครับจบจบทริปแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ทั้งหมดประมาณห้าตัวนะครับปล่อยไปสองเนาะอ่าอันนี้ก็ เก็บไปทำวัตถุดิบทำอาหารสามตัวครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย เออ ครับ ก็ สามตัว น่าจะประมาณ เกือบเกือบสองโลได้นะครับ โอเค เดี๋ยว เรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ ก็ ฝากกันไว้ด้วยกับแขนแต่งโกเมซัสนะครับ แขนแต่งเอามาใช้สองเวทนะครับ สอง สองไซส์นะครับ มี เจ็ดสิบสอง มิลกับ เก้าสิบ มิลนะครับ ก็มาใช้ตีกระสูบได้ เนาะ ก็สวยๆ แต่งสวยๆ ดูเท่ๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ ไปครับ